ค่ะวันนี้จะเป็นเมนูแกงส้มกำลังจะเจียวไข่กินกับแกงส้ม เจียวไข่เราก็จะใส่ดอกหอมซอย ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยบ้านนี้กินไข่เจียวใส่น้ำมันหอยค่ะ มันจะออกสีดำๆหน่อย แต่ก็อร่อย ใส่พริกขี้หนูสวนนะคะ เติมความเติมความเผ็ดเนี่ย จะเผ็ดออกเผ็ดนิดๆ ใส่หอมซอยกับดอกหอมซอย ถ้าใครชอบรสดีก็เติมรสดีได้นะคะไข่เจียว แต่วันนี้ไม่ชอบ ดอกหอมเวลาเราเจียวกับหอมซอยอย่างนี้เวลาเราเจียวไข่มันก็จะออกหวานๆแล้วก็จะมีรสเผ็ดพริกขี้หนูมั่งนิดหน่อย ตีให้เข้ากัน เจียวก็จะออกเขียวๆหน่อยแต่อร่อยค่ะกินกับแกงส้ม วันนี้มีแกงส้ม ค่ะวันนี้มีแกงส้มผักรวม ส่วนผักกระเฉดนี่จะใส่เวลากินค่ะแกงส้ม แล้วก็จะกินกับไข่เจียว เจียวไข่กินกับแกงส้ม บางที่ก็ ทอดปลาเนาะค่ะมื้อนี้บ่มีปลาทอดก็เลยสิเจียวไข่กินกับแกงส้มผักรวม อ่ะ หอมมากเลยไข่เจียว ต้องใจเย็นหน่อยหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นหอมมันจะไม่สุกเวลาเราเจียว ถ้าใช้ไฟแรงแล้วเร่งไฟแล้วหอมมันจะไม่สุก มันจะไม่หวาน เจียวเยอะค่ะ วันนี้เจียวไข่ ห้า หก หกใบอ่ะ เจียวไข่วันนี้ เพราะบ้านนี้มี มีหลายคนกิน บอกแล้วว่าบ้านนี้กินกับข้าวเนี่ยหนัก หนัก หนักกับมากกว่าหนักข้าว กินกับมากกว่ากินข้าว ทำอะไรก็ทำเยอะ บางบ้านนี้เขากินได้สามเวลา บ้านนี้กินเวลาเดียว กินกับเยอะกว่ากินข้าว ต้องให้หอม แล้วก็ดอกหอมนี่มันสุกค่ะ มันจะได้ออกหวานๆ ไม่งั้นถ้ามันไม่สุกแล้วบางคนเนี่ยไม่ชอบก็จะเหม็นเขียว ไข่ที่มันดำๆนี้มัน มันไม่ได้ไหม้นะคะ เพราะว่าเราใส่ซอสหอยนางรมปรุง มันก็จะออกเป็นสีนี้ เหมือนกับจะไหม้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ไหม้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่เจียวใส่หอมแดงซอย แล้วก็ดอกหอมซอย แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ กินกับแกงส้มผักรวม จบคลิปแค่นี้แหละค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ เขามาติดตาม กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ให้แน่เด้อค่ะ สำหรับคนทุ่งกุลาพัดถิ่น ยอดติดตามหน่อยก็ที่คนอื่นติดตามให้บ่สามารถสิไปติดตามช่องอื่นได้ค่ะ ฝากช่องไว้แน่เด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากให้ไปติดตามมา จบคลิปแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ คันผู้ใดชอบก็เอาไปเจียวดิกินได้เนาะค่ะ ไข่ เอาใส่พริกขี้หนูนำ ใส่ดอกหอมนำ แล้วก็ใส่หอมแดงซอย มันสิออกหอมๆหวานๆเนาะค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ